สวัสดีค่ะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้โอ้ยมือสั่นด้วย ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าดูเจ้าเหมียวนะคะ น้องไม่สบายเป็นหัดแล้วก็น้องเสียไปแล้ว3ตัวนะคะ เหลือมีอยู่5ตัวเนาะ7ตัวแม่เขายังสบายอยู่2ตัว แต่ว่าตัวนี้ผอมมากๆ อันนี้เหลือตัวเดียวที่ยังติดโรคนะคะ ตัวที่3ตัวก็เสียไปหมดแล้วนะคะ ตายไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือแบบต้องนอนเฝ้าให้น้ำให้ยาทุก 2-3 ชั่วโมง ก็วันนี้มาบอกแค่นี้ก็ไม่รู้จะว่าไงดี ทำใจลำบากแล้วก็พยายามยังมีแรงจะนั่นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ให้ยาป้อนยาไปเนาะ ขอบคุณมากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็เจอกันใหม่ แล้วก็วันที่ตัวเองให้น้องแมวน้องเมียวเหมียวหายดีแล้วกัน โอเคเนาะ